คนโมเดลสามทำให้คนอื่นติดยาเสพติดเพราะเหตุผลอะไร คนโมเดลสามเนี่ย ทำให้คนอื่นติดยาเสพติดเพราะมุ่งมั่นสร้างแต่ฐานะมุ่งหาแต่เงิน มุ่งหาแต่ทรัพย์สินทำให้ลูกให้เมีย คนรอบข้างติดยาเสพติดได้คือประเด็นที่หนึ่ง อันดับที่สองเหตุผลที่สอง ที่ทำให้คนติดยาเสพติดของคนโมเดลที่สามก็คือหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าชอบปรนเปรอ ให้คนอื่น คือเลี้ยงด้วยเงินนะประมาณนั้นเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้คนที่ใกล้ชิดแบบอยู่สบาย นี่คือปัญหาทำให้คน อื่นติดยาเสพติดได้นี่คือลักษณะของ คนโมเดลสามถือว่าเป็นคนที่มุ่งมุ่งสร้างครอบครัวหรือมุ่งหาทรัพย์สินมากจนลืมคนในครอบครัวหรือลืมลูกลืมเมียลืมผัวแบบนี้เลยทำให้คนรอบข้างมีปัญหาติดยาเสพติดได้นี่คือลักษณะของการติดยาเสพติด